สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องนุ่งลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ก็มาเจอกันหน้าบ้านลุงวัน วันนี้ลุงวันขายหมูปิ้งหน้าบ้านนี่แหละ <laughs> ก็ขายเล่นๆไปงั้นแม่บ้านเขาเพราะเขาทำไว้แล้วเนี่ยในตู้เย็นแล้วก็ขายไม่หมดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นอะไรเงี้ยก็ขายเมื่อวานขายไม่ได้เลยเพราะเมื่อวานนี้ลุงวันเอาเบียร์มาให้หลานซื้อเบียร์มาให้หลานกินเพราะว่าวานเขาทำซิงค์น้ำก็เลยซื้อเบียร์มาเป็นค่าแรง เด็กๆก็นะก็ไม่ไม่ว่ากันที่ลุงวันคุยเรื่องเด็กติดยาที่อำเภอปัวกับเด็กติดยาทั่วๆไปนะบางทีลุงวันก็ยังไม่รู้นะถามว่าลุงวันเป็นเด็กๆเล่นยาไหมไม่ลุงวันไม่มีสูบกัญชาเล่นๆแล้วแต่ว่ามันไม่อร่อยหรอกกัญชาเหม็นเขียวแล้วก็ลุงวันสำลักควัน ถามว่าชอบไหมไม่ลุงวันไม่ชอบอ่ะตอนเด็กๆเนี่ยเพื่อนลุงวันมีนะเสียชีวิตไปแล้วอ่ะลุงวันคิดง่ายๆหลายคน ชื่อเจ้าปอดคนหนึ่งเจ้าปอดนี้ก็เป็นเด็กวัดด้วยกันนี่แหละบ้านเขาอยู่ละแวกไม่ไกลกันหรอก แต่ลุงวันเนี่ยไม่รู้จักพ่อแม่เขานะเขาก็มาอยู่วัด แล้วเขาก็เป็นนักเลงนะต้องพกมีดสักยันต์ตอนนั้นรุ่นๆนี้เขามียันมีพกมีดสมัยก่อนพกมีดนะมีดก็แหลมเปียบแล้วเขาก็พยายามจะเป็นไอ้โต้งคือคุมเด็กวัดเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยมีเด็กวัดคนหนึ่งก็ก็เป็นเด็กดีนี่แหละลุกขึ้นเลย กำลังกินข้าวอยู่นั่งก็คุยอะไรไม่รู้เขาพูดจาแบบก้าวร้าวอะไรเงี้ยนะแล้วก็เด็กวัดอีกคนหนึ่งก็ลุกขึ้นมาขึ้นมาทำท่าจะเอาเรื่องไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้านี่มันก็เลยงอตั้งแต่นั้นมานี้ก็ไม่เคยมีอะไรเลยนะก็กลายเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปเนี่ย ลุงวันเห็นคนที่ติดยาที่ลุงวันเคยเล่าให้ฟังนั้นเนี่ย สาเหตุที่มันติดยาเนี่ยลุงวันไม่รู้นะแต่มาเจอกันอีกทีตอนโตไปแล้วลุงวันอยู่มัธยมแล้ว แต่ลุงวันก็ยังเดินไปวัดไปอะไรเนี่ยเพราะว่าบ้านมันก็อยู่ห่างจากวัดไม่กี่กี่ไม่ไม่ถึงกิโลอะไรเงี้ยก็ไปเล่นศาลาท่าน้ำวัดไปเล่นอะไรตอนปิดเทอมอะไรเงี้ยใช่ไหมตอนปิดเทอมหรือเสาร์อาทิตย์ ลุงวันเห็นคนที่ฉีดเนี่ยเข้าเส้นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะไอ้เจ้าปอดเนี่ยเขาก็เอาไซลินเนี่ยที่ฉีดยาเข็มฉีดยาเนี่ยนะไปซุกๆไว้ตามหลังคาศาลาท่าน้ำวัดและเสร็จแล้วเขาก็ เขามีไอ้ยาของเขามานะ ยาเป็นผงแล้วก็ใส่น้ำลุงวันก็ไม่รู้เรื่อง มันใส่มาแล้วแล้วมันก็ใส่ให้เห็นตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็เอายางเป็นไส้ไก่รถหรืออะไรไม่รู้ลุงวันไม่แน่ใจเนี่ย ยางรถหรืออะไรไม่รู้ก็รัดแขนของมันตรงเนี้ยเพื่อให้เส้นเลือดโปน แล้วมันก็ฉีด เข้าไปในเนี้ยที่แขนเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ลุงวันรู้สึกสยดสยองมากนะ มันกลัวเลยอะแบบว่าในใจนี่กลัวแล้วไม่เคยเห็นคนที่ฉีด และฉีดไม่พอนะพอฉีดเข้าไปหมดน้ำกับไอ้ไอ้ผงแล้วที่มันตอนนี้มันก็ละลายเป็นอันเดียวกันแล้วขาวๆ แล้วมันก็ดึงขึ้นมาเลือดก็ตามขึ้นมาแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปโอ้โหลุงวัน สยดสยอง เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ที่ลุงวันเห็นคนเสพเฮโรอีนทางเนี่ยทางเลือดและนอกจากนั้นเนี่ยลุงวันก็ไปเห็นคนอีกเพื่อนของพี่ชายเนี่ยเพื่อนของเขานะ มาจากกรุงเทพก็คือติดยามาแล้วก็แบบจะลงแดงก็มาอาบน้ำท่าน้ำก็พี่ชายก็พามาจากกรุงเทพใช่ไหมลงแดงยานะลุงวันเคยเห็นนะพี่ชายก็พาไปอาบน้ำที่ท่าน้ำก็ไปอาบน้ำคลองนั่นแหละเขาอยากยา สบู่เนี่ยอยู่ที่หัวหัวทินท่านะหัวสะพานนะสกัดสบู่กินเพราะความที่จะลงแดงอะลูกโอ้โหลุงวันเพิ่งเคยเห็นคนที่จะจะลงแดงยานะ อันนี้นี่นี่ลุงวันที่เคยผ่านมานะแต่พี่ชายลุงวันไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่มีใครในบ้านลุงวันไม่มีใครเล่นยาเลยนะสมัยก่อนยามันอาจจะแพงก็ได้เป็นไปได้นะที่ยามันแพงแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อคนก็เลยไม่นิยม ยกเว้นคนที่เขามีทางหายาได้อะไรได้อะไรเงี้ย อีกที่หนึ่ง ไปกับเพื่อนและบ้านเพื่อนเนี่ยเขาเป็นทหารอยู่ในค่ายทหาร ก็ไปเที่ยวนั่นแหละใช่ไหมก็เฮ้ยนี่เป็นลูกทหารนะผู้หญิงนะเราก็ถามว่าเฮ้ยเด็กเป็นเด็กมัธยมซึ่งอ่อนกว่าลุงวันนะปีสองปีนะเราก็ถามทำอะไรน้อง เขาก็บอกเนี่ยตัดใส่แพ็คเขาก็จะเป็นสีม่วงเป็นเกล็ดเกล็ดแต่ว่าใหญ่ไปเฮโรอีนเฮโรอีนจะเล็กมากอันนี้มันจะใหญ่ๆเป็นเป็นเหมือนกับอะไรอะลุงวันเปรียบเทียบไปถูกเป็นสีม่วงแล้วมันก็ใช้ถ้าอันใหญ่มันก็ใช้กรรไกรเนี่ยตัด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 แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาเอาแม็กไอ้ที่เย็บอะเย็บแม็ก ถามว่าอะไรเนี่ย เขาก็ไม่บอกนะในค่ายทหารเป็นลูกทหารลุงวันมารู้ทีหลังว่าไอ้นั่นมันเป็นผงม่วงก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนั่นแหละเออลุงวันก็เพิ่งรู้ลุงวันตั้งแต่รุ่นรุ่นนี่ลุงวันรู้จักแต่ ฟิน อันนี้ฟินรู้จักกัญชารู้จักแต่ว่าไอ้เฮโรอีนนี่ลุงวันไม่ก็มีความรู้เท่าไหร่จนกระทั่งไปไอ้เนี่ยไปเจอเพื่อนที่เพื่อนเสพนะกับ ที่ลูกทหารเนี่ยอ๋อมีผงสีม่วงด้วยลุงวันก็เพิ่งรู้อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นประสบการณ์ของลุงวันนะแล้วก็ลุงวันนี้ไม่ไม่มีความคิดที่จะเล่นยานะไม่รู้ด้วยเหตุอะไรหนึ่งเราไม่ชอบก็ได้หันกลับมาพูดถึงไอ้เจ้าปอดเพื่อนลุงวันอีกคนที่เคยอยู่วัดด้วยกันนะ เออมันก็เป็นนั่นแหละนักเลงเดินตามวัดเดินตามงานวัดแล้วก็เดินโอ้โหกลางไปกลางมาอะไรก็ประมาณนั้นก็เป็น ลุงวันว่าจริงๆแล้วจิตใจมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่เผอิญเนี่ยมันเหมือนกับว่าสไตล์ของมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าได้คบจริงๆไม่เท่าไหร่หรอกก็คือเหมือนก็เห็นเป็นคนคนหนึ่งลักษณะที่เป็น character เป็นแบบนั้นสไตล์ตัวเองเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็งานการก็ไม่มีเป็นหลักแหล่งรับจ้างเขามั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานอะไรก็ไม่ คนติดยามันทำงานอะไรมันก็ไม่ ไม่ไม่รอดอะไรเงี้ยก็เป็นมันไม่ ไม่ลุงวันไม่อยากจะพูดไม่รอดก็คือไม่ได้อดทนอะไรมากมายประกอบกับสุขภาพอะไรต่างๆวันหนึ่งเนี่ยบวชที่ลุงวันไปงานบวชเพื่อนเอ่อเพื่อนที่เดินในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละเขาลาบวชวัดภูมิลินทร์โอ้โหเขามาเขาก็ก็นั่นแหละตามสไตล์เขานะ ก็นั่งโต๊ะเดียวกันก็กินข้าวกินอะไรเนี่ยเมื่อก่อนเจ้าภาพเนี่ยแอบเอาเหล้ามาให้กลุ่มพรรคพวกแต่ว่าไม่ได้ให้คนอื่นนะแอบแอบเอามาให้พรรคพวกกิน ไอ้เจ้าปอดนี้เขาก็เดินมาเดินมาก็ลงเล่งลงเล่งตามสไตล์นะก็มีพรรคพวกคนหนึ่งเขาก็คงจะตุยตุยตึงๆนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้เมานะแต่นี่เขารำคาญไอ้นี่มาเสียงดังมาอะไรเงี้ย เขาก็เอาปืนฟักแล้วก็วางบนโต๊ะโอ้โหโต๊ะแตกกระจายเลย <laughs> แต่ลุงวันก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าตอนนั้นมันก็โตแล้วอะลุงวันทำงานแล้วแต่ก็ไม่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าก็ได้แต่บอกพวกอย่าเลยอย่าปืนเข้ามาเงื้อง่าราคาแพงไอ้นั่นก็ได้สติก็เก็บปืนไว้ไอ้เจ้าปอดเดินหายไปไหนไม่รู้คง คงเหมือนกับเอ่อไปเจอคนเอาจริงอะไรทำนองนั้นน่ะแล้วก็แต่ลุงวันก็ไม่เห็นด้วยนะใครที่จะเอาปืนผ่าหน้าไม้มาวางบนโต๊ะ เอ่อวงเหล้าหรืออะไรก็ตามแต่นะแต่ก็คงน่าจะจะไล่ไอ้ปอดไอ้คนนั้นน่ะสักพักหนึ่งหลายปีผ่านมานะลุงวันก็ไม่เจอไอ้นี่อีกเลยไอ้เจ้าคนที่ติดยาที่ชื่อปอดนี่นะจนกระทั่งวันหนึ่งลุงวันขับรถมาจากกรุงเทพแล้วก็แวะมหาชัยสมุทรสาคร ลุงวันไม่รู้แวะทำไมนะลุงวันก็แวะวนเข้าไปเนี่ยไปเจอเจ้าปอดเนี่ยขี่สามล้อสามล้อถีบนี่แหละลุงวันก็จอดรถข้างถนนปลาถามว่าปอดมึงเป็นยังไงมั่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่อออกจากคุกมาได้สี่ห้าเดือนแล้วเนี่ยก็มาขี่มาขี่สามล้อปะสามล้อถีบแต่ทำอะไรได้ดีไหมก็ไม่ค่อยดีหรอกสามล้อมันเยอะแล้วนี่สามล้อของเองเหรอ บอกไม่ใช่สามล้อเช่ามาแล้วเขาบอกเฮ้ยวัน เฮ้ยมีกางเกงไหม แล้วก็เสื้อนะเพราะว่าถีบสามล้อเนี่ยกางเกงมันเปลืองถามว่าอ๋อเหรอ ตูดมันขาดบ่อยเพราะตูดมันสีกับอานมาอะไรเงี้ยขีดว่าเออแล้วตั้งใจทำกิน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอามาให้ ลุงวันกลับบ้านลุงวันก็ไม่ลืมนะ ลุงวันก็จัดการหากางเกงและสายที่ลุงวันไม่ใช้แล้วสามตัวเสื้อสามตัวแล้วก็ใส่ถุงไว้ กะว่าเดี๋ยววันหลังลุงวันกลับจากกรุงเทพก็จะแวะให้ ก็วันหนึ่งเนี่ยลุงวันเอาไอ้นั่นใส่รถไว้เอาถุงกางเกงเนี่ยก็ติดรถไว้งั้นน่ะ แล้วก็มาถามพวกสามล้อถามว่าเจอไอ้ปอดไหมเขาบอกโอ้ยปอดตายไปหลายเดือนแล้วนะ เราถามว่าลงแดงเลยก็น่าจะใช่นะเพราะว่ามันหลังๆเนี่ยไม่มีตังค์ที่จะไปเล่นยาหรอก โอ้โหลุงวันได้ยินอย่างนั้นนะ ลุงวันก็ใจหายนะเพราะว่าใจหนึ่งก็คือเจอหลังสุดแต่ที่ลุงวันเจอเขาที่เขาของกางเกงอ่ะ ก็คือสภาพก็โทรมแล้วล่ะ พอตายแล้วลุงวันก็ใจหาย ลุงวันก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเอากางเกงกับเสื้อไปให้ใครดีวะลุงวันก็เลยนึกในใจว่ามีใครอยากได้กางเกงแค่ไว้สำหรับปั่นสามล้อไหม แต่ลุงคนถามแกก็อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามให้ เออลุงวันก็เลยอืมบางทีเขาอาจจะไม่ต้องการแต่ว่าเราต้องการจะให้คนนี้จริงๆนะ ลุงวันก็เลยเอากลับมา เอากลับบ้านแล้วเสร็จแล้วลุงวันมาให้คนอื่นไปนั่นแหละก็ไม่ไม่ตั้งใจจะให้เขาแล้วนะแล้วก็ไม่ไม่ได้กลับมาใช้อีกแล้วลุงวันก็มาคุยกับเพื่อนลุงวันไอ้เจ้าปอดคนในชีวิตเนี่ยไอ้เพื่อนลุงวันเนี่ยเป็นผู้คุมเรือนจำนะเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยผู้คุมเรือนจำที่สมุทรสงครามเนี่ยเรือนจำแม่กลองเนี่ย โอ้โหเมื่อก่อนตั้งเจ็ดแปดคนเพื่อนลุงวันรุ่นเดียวกันที่อยู่ในนั้นก็บอกโอ้ยปอดมันเข้าเข้าออกออกอยู่แถวนี้แหละถามมาคดีอะไรก็ขโมยมั่งลักทรัพย์แล้วก็คดียาเสพติดยาเสพติดเนี่ย จนตำรวจเขาเบื่อเลยเขาเอาแค่เสพอย่างเดียวก็คือไม่เอาจำหน่าย <laughs> ก็คือเนี่ยมันก็เข้าออกอ่ะติดอยู่หกเดือนปีนึงอ่ะปีหกเดือน อ่าแล้วก็ออกอ่าบางทีก็ขโมยลักทรัพย์เขาไอ้ขโมยถ้าคนติดยาเนี่ยบางทีมันก็มันไม่มียาพีนะอะไรได้มันก็เอาอ่ะอย่างเมื่อก่อนลุงวันอยู่บ้านเนี่ย ก็มีคนมาลักนะแต่ลุงวันไม่ได้ซีเรียสขนาดแต่ว่าเออโอ้โหมันจะต้องจัดการตามตัวถูกกางเกงกางเกงบอลตัวไม่กี่ตังอะไรลุงวันก็คิดอย่างนั้นนะ แต่ว่าคนในที่มาเล่นยาเนี่ยไม่เคยมีมาลักของลุงวันนะมีแต่พวก เอ่อคนสติไม่ดีอะไรเงี้ยมีเมื่อก่อนนี้ไอ้นี่เสียชีวิตไปแล้วชื่อตาแดงเหมือนกันตาแดงนี่แกก็ เออเป็นรุ่นน้องแหละแต่ว่าแกสติไม่ดีแกวันหนึ่งเนี่ยลุงวันเห็นไอ้นี่ใส่ไอ้แดงนี่ใส่กางเกงใช่ไหม ไอ้แดงเอากางเกงของพี่ไปทำไมวะนะ <laughs> ไอ้แดงหัวเราะฮ่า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 อะไรเงี้ยลุงวันจำได้เลยไอ้เจ้าคนเนี้ย ลุงวันกลับจากเมืองนอกนะมาใหม่ๆก็ เขาเดินเข้ามามีตังค์ขอตังค์ลุงวันความในกระเป๋า มันมีเหรียญบาทเรื่องเรื่องลุงวันก็ให้ไปบาทหนึ่งนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้แล้วว่าเหรียญ เหรียญอะไรนะอันนี้เขาด่าลุงวันนะก็ด่า บาทเดียว <laughs> ลุงวันหัวเราะกากเลยก็คือเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเหรียญอะไรอะนะเพราะว่าเวลาเขาไปซื้อขนมข้าวต้มเนี่ยเขาก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้วคนเอ่อคนสติไม่ดีเนี่ยแต่บ้านลุงวันเนี่ยเวลาไปซื้อของคนไม่เอาตังค์หรอกอันนี้มันก็ไม่รู้หรอก <laughs> แหมตอนนั้นรู้อีกว่าเป็นเหรียญบาทแต่ก็หัวเราะกันแต่นี่ไม่คนนี้ไม่ได้ติดยาอันนี้หันมาที่ปอดก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรก็สนิทวัยเด็กกันแต่แต่พอลุงวันได้ทราบข่าวว่าเขาเสียชีวิตลุงวันก็ใจหายนะเออคนเราไม่แน่นอนเนี่ยพอเล่นยาแล้วเนี่ยชีวิตมันยังไงมันก็ต้องตายนั่นแหละไม่ลงแดงตายหรือไม่งั้นก็บางทีเขาทุบเขาตีเอาแล้วบางทีเขาทุบเขาตีเอาเพราะว่าไปลักไปขโมยเขาอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่แจ้งตำรวจแต่เขาทำร้ายเอาอะไรเงี้ยบางทีลุงวันว่าแล้วพวกนี้ก็จะไปสู้อะไรเลยเรี่ยวแรงก็ไม่มี ใช่ไหมลุงวันเห็นแล้วลุงวันว่าอเนจอนาถนะคนที่ติดยาเนี่ย งั้นนั่นนั่นลายหนึ่งในปอดนะ อีกลายหนึ่งเพื่อนทิมพวาเนี่ยแหละ รุ่นเดียวกับลุงวันมัธยมนะทั้งสองคนสามีภรรยานั่นแหละอันนี้พอบ้านเริ่มมีฐานะก็ผียาแต่ก็ผียามาต้องรุ่นๆนะแต่สมัยก่อนไม่ได้ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับยาอียาไอยาเฮโรอีนอะไรเงี้ยพอตอนหลังๆมันมียาสารพัดซึ่งลุงวันไม่ได้ติดตามข่าวว่ามันมียาอะไรบ้างนะก็นี่ก็เสียชีวิตลงเมียก็เป็นม่ายมีลูกมีลูกคนเดียว นะเป็นอย่างที่ลุงวันเล่าให้ฟังเมียเขาเพื่อนลุงวันเมียเขาก็เพื่อนลุงวันนี่แหละตอนนี้ก็อยู่เมืองนอกที่ลุงวันเคยเล่าให้ฟังอยู่อเมริกาไปได้สามีใหม่อันนี้ก็บ้านรวยนะบ้านพอคือพอมีฐานะขึ้นก็เสพยาดีๆมากขึ้นเสพไป ไอ้ยาที่ทำให้เคลิ้มอะไรเงี้ยลุงวันไม่รู้จักเลยยาอียาลุงวันก็ไม่เคยไม่เคยเห็นด้วยถึงถึงมีใครมาให้ลุงวันฟรีๆลุงวันก็ไม่เอาเพราะว่า ชีวิตลุงวันไม่ต้องเอาอะไรมาหลอนเพื่อให้โกหกตัวเองเลยลุงวันจะสนุกลุงวันก็สนุกของลุงวันได้ด้วยตัวเองไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งยานะจะเล่นร้องเพลงเล่นกีตาร์หรืออะไรก็ตามแต่นะลุงวันไม่ไม่ได้พึ่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมพอลุงวันกลับมาอยู่ปัวหลังเกษียณเนี่ย ลุงวันเห็นลูกของเพื่อนน้องๆของเพื่อนโอ้โหติดยาแล้วลุงวันเห็นแล้ว แล้วอีกคนนึงอีกอีกคนนึงนั่นมันก็เป็นหลานลุงวันนั่นแหละเป็นหลานแม่บ้านคนเก่าที่ก็เสียชีวิตไปอ่ะอายุจะหกสิบแล้วก็ยังเล่นยาที่ลุงวันเล่าให้ฟังเมื่อเช้านั่นก็คือว่าเช้าขึ้นมาก็ คือบางทีเนี่ยมันมันยังไม่ส่างก็มาอัพเหล้าเช้าขึ้นมาจะต้องมาที่ตลาดเพื่อมากินเหล้าชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านเขาก็มีอาชีพเย็บรองเท้าอะไรแต่อะไรเงี้ยแต่ก็เย็บบ้างไม่เย็บบ้างอะไรก็อาศัยแม่อยู่อาศัยพี่สาวส่งข้าวส่งน้ำอะไรเงี้ยลุงวันก็สงสารนะแล้วก็อีกคนหนึ่ง อยู่ห่างจากบ้านลุงวันนี่ประมาณสักสองร้อยเมตร อันนั้นก็ดีเอ่อเป็นเด็กดีอ่ะมันพอมาใหม่ๆป้าสบายดีโอ้โหเดี๋ยวนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็ยังมาทักทายกันนะก็คือเขาเป็นลูกครูแล้วพ่อเขาเนี่ยก็อายุตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าแล้วก็รู้จักสนิทชิดเชื้อกันดี บ้านนี้เขามีลูกสามคนก็นั่นแหละไอ้คนโตเนี่ยติดยา แล้วก็แต่ลูกเขาบ้านเขาดีหมดเลยนั่นก็คือเด็กนิสัยนี่โอ้โหอัธยาศัยดีพูดจาเพราะแล้วก็สุภาพเรียบร้อยแต่นั่นแหละบางทีการติดยาเนี่ยมันทำให้ชีวิตนี่พังไปเลยนะแต่เขาก็คนนี้เขาก็มีไอ้นั่นอะไรอะไอ้ที่ตรวจสภาพรถอะตลออะไรเงี้ยแล้วก็แต่เขาก็ก่อนตายเขาก็จัดการเทรนเมียทำให้เมียเอ่อทำให้ภรรยามีชีวิตอยู่ได้ยืนด้วยขาตัวเองได้เราว่าลุงวันก็ว่าเขาวางแผนดีนะก็เมื่อคืนนี้คุยกับหลานลุงวันอีกคนนึงเขาบอกโอ้โหไปอยู่โรงพยาบาลสองวันสามวันนะตับไตไส้พุงไม่มีอวัยวะมันไม่ทำงานแล้วไงเขาเล่นยาหลายปีจนกระทั่งตอนหลังเขาเลิกเขาเลิกแล้วเขาก็มากินเหล้าแทนโอ้โหแต่กินเหล้าเนี่ยกลายเป็นคนติดเหล้า เป็นแอลกอฮอลิซึมอะไรไปพวกนั้นนะก็น่าเสียดายนะลุงวันได้ฟังแล้วก็ลุงวันและเพื่อนลุงวันอีกหลายคนดิว่าลุงวันจะทยอยเล่าทีละคนว่าชีวิตเขาไม่ได้ ไม่ได้ลำบากลำบนนะแต่ว่าก็นั่นแหละที่อำเภอปัวนี่ก็ หลายคนที่ลูกหลานอะไรที่ติดยานะก็ลุงวันเห็นแล้วก็เศร้านะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยววันหลังลุงวันจะหาชีวิตของแต่ละคนมาเล่าให้ฟังทีละคนทีละคนเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าคนเฒ่าคนแก่เราใครที่มีลูกมีเต้านะมีลูกหลานอะไรก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็พยายามช่วยเหลืออย่าไปซ้ำเติมทำให้เขาเลิกยาให้ได้หรือไม่งั้นก็ทำให้เขายอมรับสภาพที่ว่าเขาจะบำบัดตัวเองไม่งั้นโอ้โหงั้นทุกข์เอาวันนี้ ลุงวันไปก่อนนะขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับแล้วก็ทำกิจการใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองสืบๆไปนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ